ลุงเอพิมพ์คำว่า ด้งใน Minecraft หน่อยครับ
ดุ้ง พิมพ์ทำไมอ่ะ
เติบโตว่ะเอ้า เฮ้ยลุงเอพ่อแม่ชื่อเลยนะ พ่อแม่ชื่อเลยนะลุงเอพ่อแม่ชื่อเลยนะ พ่อแม่ชื่อเลยนะ นุช มิตร
หลับตาอ้ามุมปากบาทสามบาทเตรียมรับน้ำจาก
เอา เอาไอ้เย็บ
รูปเหล็กแม็กเห็นหนึ่งสองสามสี่อ๋อสี่บล็อกเหรอ ใช้บล็อกเหล็กค่ะอ่ะเดี๋ยวลองดูเดี๋ยวลองดู
ขอสเกได้ไหมครับพี่ชายเครื่องหมายสี่เหลี่ยม F ผู้ฆ่ามังกรด้วยมือเปล่า
อืม สแกนลิ้นไปก่อนแล้วกันน้อง ไม่อยากลองอยากลองทำอยากลองไม่เคยไม่เคยอยากลองทำทำเป็นลูกไม้กางเขนใช่ไหมอันนี้ขอลองก่อนเอาลุงเอนอนแล้ววะยังไงอ่ะหนึ่ง สอง กี่อันตัวทีเหรอกี่อันสี่ อย่างนี้ อย่างนี้ แล้วก็วางฟักทองข้างบนถูกไหม ใช่ไหมอ่ะลองดูลองดูลองดูอันนี้ลองอันนี้ลองอันนี้ลองอืม อืม อืม แล้วไงต่อ แล้วไงต่อ อ่า ว้าว ว้าว เฮีย
ลุงเอพิมพ์คำว่า ด้งใน Minecraft หน่อยครับ
ดุ้ง พิมพ์ทำไมอ่ะ
เติบโตว่ะเอ้า เฮ้ยลุงเอพ่อแม่ชื่อเลยนะ พ่อแม่ชื่อเลยนะลุงเอพ่อแม่ชื่อเลยนะ พ่อแม่ชื่อเลยนะ นุช มิตร
หลับตาอ้ามุมปากบาทสามบาทเตรียมรับน้ำจากควย
เอา เอาไอ้เย็บ เอา
วาย รู้แค่ชื่อพ่อ วาย เด็กชายเอรู้แค่ชื่อพ่อเหรอ อ๋อ แบบนี้นี่เอง นี่เอง
หมูสับ วี เอส ส้มหมูโดยมีเบนเอ็ดวินมาเป็นพริกขี้หนูแก้เปี้ยวลังกา
เอาอีเหี้ย แม่อยู่ดีๆมิดนุดอะไรของมันเนี่ย
นุชชี่มิชชี่
หมูสับ วี เอส ส้มหมูโดยมีเบนเอ็ดวินมาเป็นพริกขี้หนูแก้เปี้ยวลังกา
เอาอีเหี้ย แม่อยู่ดีๆมิดนุดอะไรของมันเนี่ย
<laughs> กูได้เปรียบกูได้เปรียบ <laughs> ถนอมชัยขำ what the fuck ไอ้เหี้ยมาทั้งตระกูลเลย
พ่อลุงเอชื่ออะไรครับ
ไม่บอกค่ะไม่บอกค่ะ
ลุงเอเอ๋ยคนดี
เอ๋ย
ชอบชอบอะไรอย่างเงี้ย ชอบเหลือเกิน เฮ้ย
กาม
เฮ้ย มิด เดี๋ยวนี้เอาเอาเรื่องนะ คนดูขอทั้งโคตรเง่าตระกูลหน่อย
ลุงชัยสี่เหลี่ยมขบวนสองร้อยแปดสิบ
มิดนุชอะไรอีก มิด นุช
พี่เอฟครับถ้าพิมพ์ว่าถนอมในเกมมันจะให้เพรสฟรีสิบอันครับ
ถนอม มิดนุชถนอมชัย อุ๊ย
พี่เอฟเป็นลูกครึ่งโดเรมอนหรอเอาสแกนหน่อยบัมบัมจีดี
อุ๊ย <laughs> คนดูอย่าไปบอกนะ
ชอบพี่มากครับติดตามตั้งแต่เป็นนักแข่งเบคอนจนตอนนี้เป็นส
อย่าไปบอกนะ เดี๋ยวผมไปวิ่งมาราธอนแป๊บ จะได้เข้าเส้นชัย
สวัสดีครับดราก้อนสเลเยอร์เอฟปองพิตัก
จะได้เจอเส้นชัย และเป็นมิตรกับทุกคน
รักพี่เอฟนะครับสู้ๆขอให้โลกนี้ใจดีกับพี่นะครับ
อยากกินอุด้ง <laughs> ได้เลยเดี๋ยวเอาไปฝากแป๊บ แป๊บนึงนะ
มิตรนุชชัยถนอมคำศรี
มิตรนุชชัยถนอมขำศรี เราเป็นมิตร กับทุกคน นุช นุช กับชัย มากับ ถนอม กำลังขำ อยู่กับสี แป๊บหนึ่งกูส่งคำเตือนไปหาลุงเอก่อน กูส่งคำเตือนไปหาลุงเอก่อน
น้องแอว ลุงเอฝากโดนะคะพี่เอฟลุงเอฝากให้คนดูมาโดพี่เอฟค่ะเครื่องหมายสี่เหลี่ยม save พี่เอฟ
ได้ครับ อืม ได้เลยดงแอวเนาะ
ดีครับผมดูพี่ตั้งแต่หลอนสุดสัปดาห์
ไอ้เชี่ยล้อกันเป็นเด็กปสามเลยล้อชื่อพ่อชื่อแม่กันเหลือจะเชื่อ ได้ได้เลยครับลุง ขอบคุณ donate สามร้อยบาทด้วยแต่ตอนเนี้ยกูมีมี story กับเอแล้วเนี่ย อืมแป๊บนึงนะเอ
มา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 หมูด้ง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 วง
หมูเด้ง หมูเด้งไอสัตว์
เอวเธอด้ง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 หน้าด้งหลัง
เอวเธอเด้ง อุ้ย มิตรชัยบัญชานี่แม่ง
วันนี้ผมทำกระด้งหายใครขโมยกระด้งผมไปผมจะไปซื้อกระด้งพรุ่งนี้ผมจะไปซื้อกระด้งครับ
ได้ ได้เลยลุงเอ ซื้อกระด้งใช่ไหม ได้เลยลุงเอ
พี่ไม่ต้องหาไข่เต่าครับเอาไข่ที่ใต้คอมมันจะเด้งให้ในเกมครับแต่ไข่พี่เล็กคงทำไม่ได้
อุ๊ย อืมได้เลยน้อง
เมื่อไรพี่จะทำกฎการกินอุด้งตอนเที่ยงคืน
<laughs> อีสัตว์ เอาหนึ่งนอนก่อนนอนก่อนนอนก่อนกูมาแล้วกูมาแล้ว กูมาแล้วเอเอฟมาแล้วนะเอเอรอเอฟแป๊บหนึ่งนะ ไหนไหนไหนบ้านเออยู่ไหน
เฮ้ยนี่มันลูกตาด้งนี้ว่าแล้วก็เอาสักหน่อยด้ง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 เอิกเอิกเอิกด้ง
อื ม ไอ้ชิ้นนี่มันยุคไหนแล้วเนี่ยบ้านเออยู่ไหนไหนบ้านเออยู่ไหนนู่นเหรอ นี่ดันนี่ดัน ไหนบ้านเออยู่ไหน มิดทางแยก คนดูบอกให้พิมพ์ <laughs> โอ้โห
แอลกับด้งใครหรอที่จมูกสีฟ้าเพราะเอาจมูกไปจิ้มคุยโดเรมอนหรอครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยม เอฟ ดามข้ามอุด้ง
ได้เลยได้เลยมิด ไหน
พี่เอฟเคยอยากแข่งกันดังกับหมูเด้งไหมครับเลยเปลี่ยนตัวเองเป็นหมูด้ง
<laughs> หมูด้งอีสัตว์ ตรงซ้ายขวาหลังเออยู่ไหนเนี่ย ไม่อยากไปถามพี่กัดเดี๋ยวเขารู้
เกงเนื้อใส่อะไรถึงอร่อยแอดแอดใส่ปาก
<laughs> ผมเห็น
ชาเดอร์ผมอะพี่
นี่ครับนี่ครับเราไปย้อนดูเอานะไปกอดูเอานะ กูใส่ไฟก่อนเลยกูใส่ไฟก่อนกูใส่ไฟแบบกูไม่สนด้วย
อันนี้ช่องจริงปะครับ
ช่องจริงครับ แบบนี้ทำตัว ไม่เป็นมิตรเลย จริงไหมพี่ปิม อ่ะ ทำไมโจมอ่ะ โอเค อยู่ข้างหลังเหรอ อยู่ข้างหลังเหรอเอเอฟมาแล้วนะ เอฟมาแล้วนะตัวร้ายอ่ะตัวร้ายนนทบุรีอ่ะรู้จักเอฟหรือเปล่า ไหนหมู่บ้านหมู่บ้านได้อยู่ข้างหน้าปะใช่ไหมใช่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 อันนี้บ้านเก่าผมเพราะจำได้ว่าบ้านเก่าผมมันจะมีหมู่บ้านอยู่ นั่นไง นั่นแหละ ตรงนี้ใช่ไหมที่ลุงเออยู่ตรงนี้ใช่ไหม แถวแถวนี้เนาะ โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยว ลบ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 
เป็นกำลังใจให้นะครับเมื่อก่อนดูคลิปพี่บ่อยมากแต่ต้อนนี้ทำงานไม่ค่อยว่างมาดูเลย
โอ ได้ครับ อ๋อเอทำฟาร์มอยู่นี้เหรอ อืม เฮ้ยเฮียผิด
พี่รู้จักตัวละครในวันพีซไหมครับโคสึกโออดอไม่โทงอ สวัสดีครับผมชื่อ E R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  R V V V
เจอกัน เจอกัน ไปละกูไปละ
เป็นกำลังใจให้พี่เอฟสู้ๆครับ
ได้ครับ กูไปละ <laughs> ขโมยเรือด้วยไม่รู้เรือใครกูเอาไปก่อน
ใจเย็นใจเย็นครับคนไทยด้วยกันอะไรที่ยอมกันได้ก็อย่าไปยอม
ไปแล้วกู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 ไปแล้ว กูไปแล้วกูไปแล้ว ลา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  ลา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  เขาเรียกว่า
ได้ฟังเรื่องพี่จากพี่ปริมผมขอเป็นกำลังใจให้นะครับน้องน้ำฟ้ารักนะครับ
ได้ครับ เออ เหี้ยอะไรของมึงเนี่ยแม่งเป็นกำลังใจให้กูไปบอกรักไอ้น้ำฟ้ากูงงเลย
กูจะรั่วคนอายุสามสิบขึ้นรอชื่อพ่อชื่อแม่กันคุอวย
<laughs> ไอ้คนแก่ล้อชื่อพ่อชื่อแม่กัน
เรือยังขโมยห้าห้าห้า
เขาเรียกว่าเขาเรียกว่าส่งสัญญาณเตือน
ชุดเหมือนพี่ชายผมเลยที่ทำงานอยู่กรมสรรพากรว่างๆผมจะให้พี่ชายมาดูด้วยครับ
เฮ้ย
ลุงเกครับลิงกังงันลี่ลี่ลี่ลิงกังลิงกังงันลี่ลี่ลี่ลิงกังลิงกัง ลุงเอไข่ดำเวลเก้าสิบเก้าสวัสดีค่ะเลมอนซังขอรบกวนเลมอนซังสาธิตวิธีการเสียงสิงให้กับโซฟาเหมือนที่เลมอนซังทำหน่อยนะ
ใครยังไม่ได้กดไลค์ฝากกดไลค์หน่อยนะครับน้อง
ลุงครับคิดถึงน้องเบลคนสวยทำไงดีครับ
เฮียใครนี่ใครมึงช่วยบอกกูหน่อยว่าใคร เอฟใช่ไหม
วันนี้ไปหาหมอมาครับแต่โดนหมอมอไล่กลับบ้านหมอ
เอเห็นป้ายแล้วสมน้ำหน้า อายุก็สามสิบแล้ว
ตามพี่เอฟมานานมากกจน
อายุก็สามสิบกว่าแล้วยังล้อชื่อพ่อชื่อแม่คนอื่นอยู่แหละอยู่ดีเลยไอ้ทุยยังล้อชื่อพ่อชื่อแม่คนอื่นอยู่เลย
รับโปรโมทสินค้าเกี่ยวกับการนอนไหมครับขายโลงศพ
อะไรจ๊ะ อะไรจ๊ะ ป้ายสวยไหม ป้ายสวยใช่ไหมล่ะชอบก็บอก <laughs> ชอบก็บอก